สวัสดีครับ ท่านใดสนใจสกูตเตอร์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าทักมาได้ครับ ขี่ได้ปกติครับ แบต สี่สิบแปด โวลต์ อ่า สิบสอง แอมป์ แบตเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ได้ประมาณ สอง อาทิตย์ ขี่ได้ปกติครับ ขี่ประจำทุกวัน ขี่ระยะทางไม่เกิน สาม กิโลต่อครั้ง เพราะว่าขี่ซื้อกับข้าวตอนเช้าๆ ท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ราคาถูก เปิดที่ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย เท่านั้น แบตใหม่ ไล่ระบบ เช็คอุปกรณ์เรียบร้อย เอาเฉพาะ ผมซื้อเฉพาะตัวรถมา สามพัน นะ เปลี่ยนแบตไปประมาณ สองพัน กว่าบาท ก็หายขาดทุนกันไปครับ อาศัยว่าเราได้ขี่แล้ว ราคานี้ สี่พันห้าร้อย ลดได้นิดหน่อยฮะ จบๆ